ดีทุกท่านนะคะพบกับรายการเทพซ่า Channel เปลี่ยนชื่อโคตรหลายรอบเลย
นะเปลี่ยนจาก ที บี พี บี Channel ก็เปลี่ยนมาเป็น Lightning ที
เลยนี่
วี แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นอะไรนะ
ไม่เปลี่ยนแล้วขี้เกียจเปลี่ยนวันนี้เราจะมารีวิว
โอ้โหจำไม่ได้เลยนะ
Barrett เอ็ม สองร้อย กันนะครับ
เอ็มสองร้อยที่ไหนครับ
อ่ะ
เอ็ม สองแปด เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง นะ
อ่ะ
เอาไปเลยครับ
อ่ะครับ นี่ครับ Barrett ครับเขามีขายนะครับ
เขาเขาเพิ่งมาขายในนี่นะใน
โอ้ บกไปดิ
ในคลังแสง
จริงๆแล้ว
แล้วเขาก็ มันก็มีความแรงสามารถ perfect shot ได้เลยนะ อุ้ยเรียบร้อยครับผม ดูคุณตูนดีกว่า
เอื้อ เออท่านผู้ชมอาจกากไปหน่อยนะครับ
ใช่
เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดสไนเท่าไหร่
เดี๋ยวผมจะมารีวิว
ไอ้นี่มันโปรป่ะเนี่ย
Let's move out.
แลกกันหน่อยดิ
ไม่รู้เลย แป๊บนึงขอใช้ขอใช้ขอใช้ จะให้ดูว่ามัน
อ่ะ มารีวิว Barrett and Tar ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ว่าเขาเก่ง
midnightblue ซื้อมาตั้งนานแล้ว จริงๆแล้วก็มีคิดนะ แต่ หมดไปแล้ว
หนึ่งตัวเรียบร้อยครับ เป็นไงล่ะครับ
เอามาดิ เออเพราะผม
เทพบาเลตก็เป็นอย่างนี้เนี่ยแหละครับ
เรา เราไม่ได้ใช้ macro ไงก็เลย
นี่แหละครับ เทพบาเลตเขาเล่นกันอย่างนี้นะฮะ
เอามาก่อน เอามาก่อน
อ่าเอาไปเอาไปเอาไปเอา
มารีวิว Barrett เดี๋ยวพกนะปู
วี ห้า เข้าเกมแล้วนี่ โอ้ พี เก้าสิบ เอ็ม ซี แต่ว่านั่นแหละอืม
เย็ด
เรียบร้อย
นี่
มันนัดเดียวจอด
ใช่ยกถ้ามันนัดเดียวจอดถ้าสมมุติเราไม่ไปยิงโดนเท้าอะไรประมาณอย่างเงี้ย
แรง แรงฮะ มัน perfecting shot ได้เลยนะฮะ ขนาดผมซื้อมาผมไม่เคย perfecting shot อ่ะ ผมแค่เล่นนัด
ถ้าสมมุติเสียงดัง
ตาเดียว perfecting shot แค่ครั้งเดียวสองสองครั้งเลยอ่ะ
ถ้าสมมุติไมค์ผมดังเสียงแบบว่าดังไปหน่อยก็
ขออภัยนะ
ขออภัยนะครับ ลดเสียงไปเลย เพราะว่าผมจะแปลง ดับเบิลยู เอ็ม วี นะครับ อ่ะ เอามาก่อนดิ
อ่าไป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 เอาไป
เอาพกไหม ขอพกหน่อย
ไม่เอาเขาก็มีอยู่แล้ว นี่ไง พีเก้า
เนี่ย เชื่อพี
พีเก้าเก้าแพ็ค
เก้าเก้า
พีเก้าเก้าแพ็ค อยากได้ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ดเก่าอ่ะ อยู่ไหนเนี่ยตูน
ไป เอ ไป เอไปเลย
โกโกโกนะ A point
วางวางเลย คุ้มกันให้นะครับ
ครับผม ฟังเร็วมาก
Bomb has been planted.
เราคุ้มกันประตูนี้เองเข้าบ้านไปคุ้มคุ้มกันประตูนู้น
ได้
มาแล้ว เรียบร้อย
โอ้โห Barrett นัดเดียวจอด
ผมก็จะซื้อ
นะฮะ
Barrett ด้วยนะครับ
มันทะลุนะฮะ มันต้องสับ เป็นกล่องนะ
All right, let's move out.
ฮะ
นี่ได้สามสามสิบเจ็ดวันใช่ไหมเนี่ย
คราวนี้ขอใช้ Barrett
นี่ครับ นี่ครับ คุณเอลี่ได้หนึ่งล้าน point นะครับ นี่ครับ
ได้คุณสังหารสังหาลิมา
คุณ คุณเอ็กห้อง
โอ้มีคนเข้ามานะฮะ
สั่งมาใหญ่ ใครรับเขาเข้ามาก็ไม่รู้
มีคนเข้ามานะฮะ
เฮ้ยระวังระวังระวังครับระวังครับ
ผมไปวางเอง
ผมบังเองนะครับ
ผมวางเอง ผมวางเอง
นี่ผมใช้กับสับใบเนี่ย ไม่น่าเปิดมา
Bomb has been planted.
ครับผม Barrett มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ ไม่รอดนะฮะ
เรียบร้อยครับ ท้ายยี่สิบเอ็ดก็มีดีอย่างนี้แหละครับ
Barrett นี่ก็รวนเหมือนกันนะฮะ ไม่ต้องสับก็ได้นะฮะ
Okay, let's go.
โอ้
เอาเอาไปเลยครับคุณข้าวปั้นขอหน่อย
โหมาสองคน ตูนดูดิ มีคนเข้ามาแล้วอ่ะ ยศเดียวกันเลยอ่ะ
เออ
ดูดิ
โป๊เปล่า
ไม่แน่ อาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้
เออ อาจจะเป็นโปก็ได้นะ เฮ้ย มันมาแล้ว เห็นเห็นเห็นอยู่แบบแวบอุ้ยจึ๊บ
เรียบร้อย ขอบคุณได้ task complete ด้วย ไรเฟิลจู่โจม double kill สำเร็จดี
ฮะ
ขอ double kill เถอะ อันนี้มันไรเฟิลจู่โจมใช่ไหม Tar ยี่สิบเอ็ดเนี่ย
ใช่
เออเขาขอ double kill หน่อย จะได้
เสียงดังไปก็ขออภัยนะครับ
เดี๋ยวแล้วล่ะ เรียบร้อย double kill
เมื่อกี้เผลอไปยิงโดนเท้าอ่ะ
task complete
ไม่โดน
เหรอ
เออ
โดนเท้าใคร
โดนเท้ามันนี่แหละ
เหรอ
All right, let's move
มาขอใช้ Barrett
เอาไหม
out.
ไปทางนี้กันเลยไปทางนี้
เดี๋ยวขอปรับเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ เบาไปนะครับ
มันมาแล้วระวัง ระวังระวัง ออกมาได้แล้ว ตัวนี้ถูก
เอื้อ
โอ้โห headshot เลย หัวแตก ระวังปะเนี่ย มี พี เก้าศูนย์ เอ็มซี
โป
ด้วย
All right, let's move out.
อ่ะเอามาดิ
ไปทางนี้ไปทางนี้ น่าจะโปรมองอ่ะ
อ่ะ ขอนะ
อืม
มาส
น่าจะโปรมองอ่ะเมื่อกี้
สงสัยมันสงสัยมันเพิ่งเล่นอ่ะ แล้วมันได้พีเก้าสิบ เอ็ม ซี
อืม โอ้ มีใครโทรมาก็ไม่รู้ โอ้ เจอแล้ว โอ้ ไม่รอด
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
Barrett นี่แบบว่า
ขอขอ ขอ Barrett ขอ Barrett ขอ Barrett ชานี้
โอเค
มันแรงอยู่นะฮะ
Okay, let's go.
ไทยเป็ดก็ไม่เบานะครับ
ค่ะ
คุณทศ
มันมัน มันก็ไม่ค่อยเบาหรอกฮะ แต่ก็ โอ้ผมไม่รอดหรอกครับ
เรียบร้อยแค่นี้ครับ
คุณตูนแย่งผมไปหมดเลยผมใช้คิดบิต
แค่นี้ครับ
เขาใช้ S เขาใช้ เอสจี
ผมมา
ห้า
Okay.
เขาใช้ เอส จี ห้าห้าศูนย์ เอส แอล ดีกว่า
เอามาดิ ผมก็มีนะ
ขอใช้
ไอ้มันได้มาจากตอนไอ้เลื่อนยศใช่ไหม
เอสจีห้าศูนย์อะ ไม่ใช่แคชชะบอมอะไอแคชชะบอมอะไอจับ
อ๋อไอ้นั่นเหรออ๋อไอ้นั่นเราก็ได้เฮ้ยมันอยู่ที่เดิมอ่ะ
เออ โอ้ โห
Red team win.
โอเคนะ
อะไรมันจะง่ายไปขนาดนี้
ก็ไม่รู้สินะ
ก็ไม่เลือกสินะ เตะมันเลยดีไหม
ไปหา
ถ่ายเสร็จยังอ่ะ
หืม
ถ่ายเสร็จยัง
ถ่ายเลย
คลิปอะ
ยังไม่ถ่ายถ่ายนานเลยอะสักประมาณสองสามตา
อ้าว ไหนนึกว่าจะนึกว่าถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วไงก็ก็จะถ่าย ก็ถ่ายไปไปเรื่อยๆไง
เอ่ม
เปิดอีกเปิดอีกช่องดิ
โหจะเอาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเยอะ
อารักวิวอารักวิวรักวิวรักวิว
ลักวิวเหรอ ลักวินขึ้นมาข้างบนลักวินยืนยัน จัดไปนะฮะ อย่าเพิ่งกด
ก็มันก็ยังไม่ได้กดไง
กดดิ ไอ้นั่นอะ
ผมใช้แฟบถ่ายแคมตาเซียผมถ่ายไม่เป็น
อ้าว อย่ากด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  อย่ากด
ก็อย่าย้ายทีมดิ
อ่ะอย่ากดดิ
ผมจะดูอ่ะ
อ้าวตัวตัวเหรอ
ไม่ไม่ไม่ แค่ดูเฉยๆว่าใช้ทีมบูใช้ตัวผู้หญิงเปล่า ตอนนี้เรามีหนึ่งพันกว่าบาทนะครับ
เฮ้ยเขามีเงินพอยต์สี่เก้าเก้าเก้า
เออถ้าผู้ชมนะครับ ใครอยากได้ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ก็มาสุ่มมันเนี้ย เนี่ย เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด
ไอ้แค่แถบอม
แพ็คดูโอไนท์แฟตแบงค์เอเจจี
อันแรกหรืออันที่อันที่สองจะได้เจ็ด
เออเกือบได้ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด แล้วเนาะ
อืมได้แต่เนี่ยได้แต่อะไรนะได้แต่
เผื่อเผื่อเกือบ
พี พี เก้าเก้าแฮกซิลเวอร์อ่ะ
เออ พี เก้าเก้าอ่ะไม่เห็นดีเลย
อ่า ไม่ดีเลยอ่ะเมกาบอม
ไม่ดีอ่ะ ไปหาอย่างอื่นเล่นกันเถอะ
โอเมกาบอมนี่มันให้พอยต์นี่นะ พอยต์
เออก็
เป็นพอยต์
ถ้าจะเอาเอา Desert Eagle ไปเลยไม่ดีกว่า
อ่า Desert Eagle เขาก็มีแล้ว
ไอ พี เก้าเก้าแฮกอะไรน่ะมันไม่ดีหรอก
อืม
เอาก๊อกอะอยากได้ก๊อก
กล็อกโอ้โห
แต่ว่ามันยิงเหมือนปืนได้แหละ
ได้ดูโอไนท์หนึ่งวันโหย ไม่น่าเสี่ยงเลยดูโอไนท์ใช้ หนึ่งวันโห
ไหนลองใช้หน่อยดิไหนลองหน่อยดิ
อีบนไนท์ เสียเงินฟรีอ่ะ
เราไม่
โอกาสได้หนึ่งแปดแปดเจ็ดยาก
เอาได้ พี เก้าเก้า แฮกสลีปเวอร์อีก ตอนนี้เหลือเก้าสิบเอ็ดพอยต์แล้ว
สลีเวอร์ เนเจอร์สลีเวอร์
นี่พอย เซ็งที่สุด
ฮะเหลือเก้าสิบเอ็ด point เองเหรอ
เออ รอเวลอัพเนี่ย
โอ้โห เราก็เหมือนกัน
ไปหา
เชิญเชิญเชิญ
ไปไปหาคนอื่นเล่นเถอะ
ไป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 เฮ้ยเข้ามาแล้วอ่ะ
เอาเฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว เอาแล้วมันก็ออกไปแล้ว
มันกดไหม
เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว
เอาหัวมา เออนั่นแหละ
เอาเฮ้ย น้องหัว
อ่าใช่แล้วมันมาแล้วหัวกะโหลก
กด
<laughs> หัวกะโหลกกด
<laughs>
พี่ยากด ยากด
ทำไม โดนเตะเหรอ
เออ
ทำไม
โอ้
โอ้มันไม่มีใครเข้าเลย
อ่า
ก็แอดตอนเข้าปั้นตอนสี่ขีดนะเนี่ย
อืมไอ้แกงสามขีด โถตั้งแต่ยศขีดเนี่ยตอนนี้สามบ้างแล้วนั่นไง
เฮ้ยมันมาแล้วไอเน็ต คาดว่ามันก็ออกอ่ะ
หนึ่งหนึ่งกะโหลก
มันไม่
เออหนึ่งกะโหลก
เอาเฮ้ยมันกด
โหมาแต่ยศ
มันมันวอนมันวอนเฮ้ยมันกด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 ไอ
เอาจัดไปเลย
เออรีวิว Barrett ใช่ไหม
ไม่แน่อาจจะนี่ก็ได้นะอาจจะยศยศเก่ายศดอก
เออ แล้วมันแล้วมันอาจจะขายรหัสแล้วก็มาเล่นใหม่ก็ได้เฮ้ยมันอาจจะปั๊มยศก็ได้โปรอะ
อืม
แลกกันหน่อยดิ
อืม ขอใช้ก่อนไม่ได้เหรอ
ก็ใช้สลับตากันไง
ได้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 
ดู มันทำอะไรไม่ได้เลยกดที่ขวาแล้วก็มึนจะตายอันเนี้ย
นะ มันเอาไว้นี่มันเอาไว้ฟันใกล้ๆเอาไว้ฟัน
เออกดที่ขวามันแรงกากกว่า เอ็ม เจ็ด อีก
ไม่แต่มันฟันคลิกขวาทีเดียวตายเลยนะ
ขอเราฟันแบบ
ก็ฉืกอะ
ร้อยสามสองเหม็นตายเลย
ถ้าร้อยเดียวตายวางระเบิดนะ
วางเลยคุ้มกันหน่อย
เขาวาง
Bomb has been planted.
เขาเป็นคนวาง
ไม่มีไม่มีเฮ้ยได้ได้ยินเหมือนอยู่อยู่
แกยังไม่เสร็จ เออมีเสียงอยู่อะ
ไปบีไปบีเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเฮ้ยมันอยู่ยาวเปล่า มาจากยาวครับ ได้ยินเสียงมันมาจากยาวครับ
ไม่เห็นมันอยู่เลย
ได้ยินเสียงมาจากยาวอ่ะมันยิงอ่ะ
ยิงกลับไปดิ
ยิงยิงหลอกยิงหลอกยิงขู่ยิงขู่มันเป็นอะไรกันเนี่ยพวกนี้
ยิงระเบิดดีกว่า รอห้าวิก่อนสามวิ ตู้ mission success
Mission success
Mission success.
นี่ไงตายกันหมดทุกคนสงสัยจะกระโหลก จริงนะ
All right, let's move out.
ขอใช้ขอใช้ ความนี้ไม่ต้องวางระเบิดฮะ
Red team win.
อ้าว
อ้าวออกเลย
มันเกรียนนี่นะ
กลัว อ้าวยศบ้างจะกดทำไม
ไปหาด่านอื่นเล่นมันเถอะ
ไปไปไปโอ้โหแค่นี้กลัว
มันมันแบบว่าท่านผู้ชม
แค่นี้กลัว
เล่นล็อก ไหม
shopping center เปล่า
เออเอาเอาเอา ตามมา
shopping center ยี่ห้าห้องยี่ห้าอ้าว
ออกเถอะ
อยู่คนละทีม
เข้าไม่ได้
อืม
กำลังหาโปรแกรม stream อยู่ ตามมาตามมาเร็ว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 เอาโปโปโป
เอิม เออโปรแน่นอน อ๋อจะเอาอย่างนั้นใช่ไหม
Two tower two tower two tower ตามมาตามมา
ได้ ได้เลย
ตามมาก่อนตามมาก่อนตามมาก่อน
แป๊บหนึ่ง
เร็วเร็วเร็ว
ค้นหา มาแล้ว
ย้ายมาย้ายมา
เออ ทีม balance แม่ balance กดเลยกดเลยกดเลย โหแค่อะไรเนี่ย
เราไปอยู่ทีมบูเหอะ
หน้าตลกมากเลย ไปอยู่ทีม blue อะ
เออไปอยู่ทีมบู
แคนมันหน้าอะไรเนี่ยหน้าตลกมากเลย
มันจะย้ายมาหาพวกพวกเราทำไมก็ไม่รู้
อืมเห็นว่าเราเก่งกากจะตายพวกเรา
เออดูแคนดิเวลหก
เออ
ดูมัน เวลสี่แล้วก็มีแคนเวลหนึ่ง
เออ เวลหนึ่งอ๋อเวลหนึ่งวูดหนึ่งร้อยน่าจะเป็นหัวแคนนั่นน่ะ
นิวโฮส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 
นิวฮอตนิวฮอต นิวฮอตนิวฮอตนิวฮอต มันมันอยู่ใน shop อยู่อะนี่ไงเข้าไป inventory
มันไปทำไมอะ
อ่า
อ้าวเฮ้ย
อ่ามาแล้ว
ทีมอะไรทีมอะไร
ทีม blue
แล้วก็บู แลก Barrett กัน
ขอใช้ Barrett ก่อนบอกแล้วมันแรง chain killer ทุกครั้ง
All right.
ไปเก็บเอาก็ได้
เขายังไม่มาเลยอ่ะ เฮ้ยแกใช้
นี่แหละ
เค สองเหรอ
หมวก
เขาเห็นแกถือ เค สองอ่ะ
ไม่เราใช้
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เอาใหม่ อยู่ทีม blue เดี๋ยวจะเล่นให้ดู
ไปเบานะครับ
อืมอะไรเมื่อไหร่จะมาเนี่ย ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะเน็ตผมกาก มาละจัดไป
เออไอ้เฮ้ยโดนเคสองฆ่าเฉยอ่าแลกแลก Barrett กันนะ
แป๊บหนึ่งขอขอใช้ก่อนฮะ หนึ่งตัวนะฮะ มาถึงก็หนึ่งตัวเลยนะฮะ
Barrett เดี๋ยวไปซื้อบ้างดีกว่า จริงๆแล้วถ้าเก็บตังค์ซื้อซองควงนั่นเนี่ย
โอ้โอกาสได้มันก็ยากอยู่นะ เออ double kill
อีกไม่นานคุณตายอ่ะดูครับ
หวัดดีตูน
Headshot.
หวัดดีตูน
ไม่เห็นอีก
Chain headshot.
ชีนเฮชช็อต มันกะเล็งหัวผมมาดิ
Chain headshot แม่ เล่นอยู่
Triple kill.
Fire in the hole ตายดีกว่า เอื้อตาย
เลือดเหลือน้อย
โหเล่นพกบอม ไม่เลือดเหลือน้อยหรอกแต่มันอยู่อยู่ตรงนั้นมันคิวไม่ค่อยได้
เออคิดแล้วยิงนัดเดียวก็ต้องตาย เพราะ damage อันนึงก็ยี่สิบแล้ว แลกกันหน่อยดิ
อะไร แป๊บนึงขอใช้ก่อน เอาดาบที่มันเป็นสไนดิทำไมต้องเอาแบบมีปืนกลด้วยไม่นั้นมันไม่ได้เปรียบ
อีแต่ Barrett มันก็ได้เปรียบกับปืนกลนะ
Headshot
เอามาดิ
แป๊บนึง
แล้วเข้าปั้นตายแล้วค่อยไปเก็บดีกว่า
แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งนะเพราะว่ามันไอ้นี่มันทำภารกิจได้เขาตายแล้วไปเก็บเลย
โอโน่โอโน่อุ้ยมันยิง
เฮ้ยระวัง
เออเชื่ออุ้ยรอดรอดรอด
โอ้ยทีเก้าศูนย์เอ็ม ซี
เราเราผ่า
โหมีแต่คนโดบาเลต
เราผ่าพิภพดงบาเลตนะครับ เราเรากำลังผ่าพิภพดงบาเลต
ตามขึ้นมา
ใครจะเป็นผู้สืบทอดตระกูลบาเลตของผม
ใครก็ไม่รู้ที่อยู่ในโลกนี้
Double
มันไม่อยู่แถวนั้นกันเลย
Triple kill.
Triple kill
จะเร็วไปไหนเยอะเลยแกแรง
Chain Killer
หนึ่งตัวแล้ว
นะครับ ปุ๊บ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 เช Chain Killer
บอกแล้วมันแรง double kill double kill อยู่เลยอะ อยู่ข้างบนอู้เจอแล้ว
โอ้โน่โดนบาเลต
วอนซะแล้ว triple kill โอ้แย่ง สวยแล้ว หัวโปรโปบิน
มันปาแต่ระเบิดอะ
โปบินโปบินมันโปบิน บินขึ้นมายิงข้างบนเลยอะ
Chain Killer
อู้เอ็ม
Chain Killer
จะเก่งไปไหนจูนจะเก่งไปไหน
เอื้อเอลดำ เอ้ยมันมีผู้สืบทอดตระกูลบาเลตผมไป
<laughs> ผู้สืบทอด ตลกเกินไปแล้ว
โอ้ โน
โอ้ หัวโห
ต้องไปเก็บ Barrett กันอีกหน่อย คุณข้าวปั้นเขาอยู่ไหน เฮ้ยกระหน่ำ
อยู่ข้างหลังแกนั่นแหละ
เอามาหน่อย ตายซะตายซะ
ตัว headshot เลย
Chain stopper.
อุ้ย
ไม่ยอมแลก
Barrett ต้องเก็บ Barrett ไป โอ้ยมันยิงจากไหนอ่ะ เฮ้ยโปบิน
หนึ่งตัว สองตัว
เฮ้ยโปอ่ะ
โอ้ โหแกคิวอย่างเยอะโดบาเลตเข้าไปอ่ะ เขาไม่ค่อยถนัดทาว tower ถนัดนิดหน่อยก็ไม่ได้ถนัดมากอ่ะ
แล้วก็ได้
ตัวไม่เล็งด้วย
Headshot.
Headshot Hot Killer
ขอให้มันตายเถอะ
ไอ้ตายอะตายอยู่แล้ว Painkiller
พ่อปั้นอยู่ไหน
ตายอะ Painkiller เพิ่ง Painkiller
เอามาดิ
Double kill.
อ้าวเฮ้ยไม่ไม่มี Barrett เนี่ยนะ
โอ้โอ้โอ้ย ตายเลย
ไอ้นี่ตายแน่นอน
แกไม่รู้หรอกว่าเขาอยู่ไหนแล้วก็โดนคนโดสืบทอดตระกูลบาเลตเขาไปแล้ว double kill แล้วเนี่ย โหปาควันมาอีก
เอามาดิ Barrett อะ
ปา smoke มาอีก ซุ่มดูอยู่เนี่ย
โอ้กระตุกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
กระตุกเหรอ
เออ เออขอจบ
คิวมาโอ้ย perfect shot
คลิป เพียงเท่า นี้นะครับ
perfect shot เลยเมื่อกี้ perfect shot
เออขอจบคลิปกันก่อนนะครับ กันแค่นี้นะ
perfect shot
เพราะมันแหลกนะครับเออสวัสดีครับ
เมื่อกี้ผม perfect shot